รับซื้อเหรียญสิบบาทหาง่ายๆดูแค่พศรับซื้อทันทีจะเป็นพศอะไรดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปครับ วันนี้นะผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะเหรียญสิบบาทที่หาง่ายๆนะดูแค่พศ รับซื้อทันทีนะครับเดี๋ยวจะเป็นพศอะไรก็ดูกันในคลิปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องกันผมก็จะมีข่าวมาแจ้งเพื่อนๆให้ทราบก่อนละกันนะ ข่าวแรกนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเหรียญที่ผมรับซื้อนะ เหรียญที่ผมเคยรับซื้อแล้วกันนะครับ ก็เป็นเหรียญนี้นะเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะที่เคยประกาศรับซื้อไปก่อนหน้านี้นะ ที่เป็นเหรียญ ด้านหลังมีเนื้อเกินนะครับหรือในวงการเรียกว่าเหรียญมีเรือนะอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยที่ผมเคยประกาศรับซื้อไปก่อนหน้านี้นะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมจะบอกว่าผมปิดรับแล้วนะเพราะผมได้มาเยอะแล้วนะครับได้มาเยอะแล้วก็ตอนนี้ไม่มีลูกลูกค้าผมก็พอแล้วไงครับนะครับยังไม่รับเพิ่มนะนะครับก็เลยมาแจ้งให้ฟังนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนก็ยังส่งรูปมานะเพราะว่าคลิปมันก็นานแล้วแหละนะครับก็เลยออกมาบอกให้ในคลิปนี้อีกทีแล้วกันว่าเหรียญสิบบาทสองสีแบบเนี้ยที่เป็นหลังเรืออย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ปิดรับซื้อแล้วนะบอกให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับอืมจะได้ไม่จะได้เข้าใจนะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดกันแล้วกันเออพูดผิดจะได้ไม่เข้าใจผิดกันแล้วกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปเรื่องกันที่เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่ทางผมเนี่ยรับซื้อวันนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะอ่ะ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญสิบบาทแบบว่าหาง่ายๆนะหาง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องเป็นพระเศียรกะไม่ต้องเป็นพระเศียรตรงสิไม่ต้องเป็นพระเศียรตรงพระเศียรขวางพระเศียรเอียงนะพระเศียรปกติเลยนะ พระเศียรปกติแบบนี้เลยดูแค่พศนะครับดูแค่พศตรงนี้นะ นะครับถ้าเป็นปีสามสี่เนี่ยผมรับซื้อนะปีสามสี่อย่างเงี้ยรับซื้อนะแต่ต้องดูที่สภาพเหรียญนะครับดูที่สภาพเหรียญด้วยนะว่าสภาพเหรียญเป็นยังไงนะ เหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะจำนวนการผลิตทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญซึ่งถือว่าเยอะนะเยอะประมาณนึงนะครับแล้วก็ยังหาได้นะทุกวันนี้ก็ยัง พอจะพบเจออยู่ได้นะครับแต่เหรียญเนี่ยแต่ละเหรียญเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่สภาพนะสภาพว่าเหรียญไหนมัน เหรียญไหนสภาพเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน ถ้าเป็นเหรียญสภาพแบบอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสภาพแบบเยินๆประมาณนี้นะผ่านการใช้งานมาประมาณนึงนะครับอย่างเงี้ย นะครับลักษณะอย่างเงี้ยก็ประมาณเหรียญละยี่สิบบาทนะ ยี่สิบบาทขึ้นไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะนี่ แต่ถ้าสภาพเหรียญแบบด้านขวามือนะเนี่ยผมให้ดู ด้านขวามือนะครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานน้อยๆก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าสิบบาทนะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่จำนวนเหรียญแล้วก็สภาพเหรียญเป็นหลักนะนะครับเหรียญนี้ก็ยังโอเคนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเราลองเทียบกันดูนะครับสำหรับสองเหรียญนี้แล้วกันนะจะได้เห็นภาพนะผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าราคาของเหรียญเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวนะครับอืมไม่ได้ตายตัวขึ้นอยู่ที่สภาพเหรียญนะ นะครับ เป็นหลักเลยแล้วแล้วก็เป็นราคาที่รับซื้อนะไม่ได้ราคาที่เขาขายกันนะครับต้องเข้าใจตามนี้ราคาที่ร้านรับซื้อนะครับก็ต้อง ไปต่อได้นะครับราคาที่ไปต่อได้นะต้องเข้าใจไว้ด้วยนะนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยทำไมซื้อ หลักสิบอะไรเงี้ยนะครับบางคนไม่เข้าใจว่าร้านรับซื้อก็ต้องซื้อของไปก็ต้องมีกำไรนะครับถ้าซื้อไปไม่มีกำไรเขาจะซื้อไปทำไมกันล่ะ นะครับ อืมง่ายๆนะเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับเหรียญเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับปีสามสี่อย่างเงี้ยเออถ้าสภาพแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยสภาพแบบเนี้ย เนี่ยสภาพโอเคอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเหรียญละห้าสิบบาทอย่างเงี้ยผมซื้อนะครับอย่างเงี้ย นะครับเห็นปะนี่ผมมีตัวอย่างให้ดูนะ เนี่ยถ้ามาสภาพโอเคโอเคอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหม แต่ถ้าสภาพแบบเหรียญอย่างเงี้ยนะครับราคาก็จะลดหลั่นลงมานะครับตามตามสภาพเหรียญเลยอันนี้ผมมายกตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับ อืมจะได้เข้าใจนะบางทีถ้าผมมีเหรียญตัวอย่างเนี่ยผมก็อยากเอามาให้ดูนะเพราะว่ามันจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าลักษณะไหนราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับจะได้ชัดเจนนะแต่ร้านผมไม่มีมาซื้อเหรียญแบบง่ายๆราคาหลายหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มีนะครับเพราะว่าอันนั้นมันก็ อาจจะเป็นการแบบว่าพวกมิจฉาชีพอาจจะหลอกกันได้นะครับไม่มีราคาสูงขนาดนั้นนะครับนอกจากเหรียญเหรียญที่ราคาแพงที่สุดของเหรียญสิบบาทนะผมบอกให้ก็คือเหรียญสิบบาทปีสามสามเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะที่จะเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยมีปีเดียวนะครับมีปีเดียวก็คือปีสามสามนะ ส่วนปีอื่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับอย่างเก่งเลยก็หลักพันนะ นะครับสำหรับเหรียญสิบ แบบ นี้นะเหรียญสิบแบบนี้นะแบบปกติทั่วไปนะที่ดูแค่พศนะครับ ยกเว้นปีสามสามอย่างเดียวที่ราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับนอกนั้นราคาไม่ไม่ราคาไม่ถึงหมื่นละกันนะเอาอย่างนี้ละกันจะได้เคลียร์จะได้เข้าใจนะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มันแบบหลอกลวงกันนะในคลิปอะนะครับในคลิปที่เราไปดูดูกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มาอธิบายให้เคลียร์นะส่วนเหรียญสิบบาทเดี๋ยวผมให้ดูอีกนะเหรียญสิบบาทที่ผมยังรับซื้ออยู่นะเป็นสิบบาทที่แบบว่าดูแค่พศแล้วรับซื้อทันทีนะที่ยังหาแบบยังหาพอได้นะยังหาพอได้นะไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นแต่ก็ยังหาพอได้ผมเจอได้อยู่บ้างนะครับ ก็คือเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะตอนนี้ก็ยังรับซื้ออยู่นะครับแต่ขอเป็นสภาพที่โอเคหน่อยนะสภาพที่โอเคหน่อยนะครับไม่แบบไม่ดำไม่เขียวไม่อะไรสนิมเกอะเกอะอะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นขนาดนั้นผมก็ยังผมก็อาจจะเบรกรับซื้อนะครับต้องดูสภาพอีกทีนึงนะแต่ถ้ามาสภาพแบบอย่างในมืออย่างเงี้ยนะครับสภาพโอเคอย่างเงี้ยก็รับซื้ออยู่นะสำหรับปีสี่สองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกอันนึง ส่วนอีกเหรียญนึงนะครับก็เป็นเหรียญที่รับซื้อได้ทุกสภาพนะนะครับ ก็คือเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะอย่างเงี้ยนะครับสภาพแบบนี้ก็ยังรับนะนะครับ เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยราคานะมันจะอยู่ที่นะครับ ห้าสิบบาทขึ้นไปนะห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับจนถึงหลักเป็นร้อยนะครับบางเหรียญถ้าเป็น ยู เอ็น ซี จริงๆก็อาจจะถึงหลักพันได้นะสำหรับเหรียญปีสี่หนึ่งนะ นะครับ ราคาเนี่ยราคาทำไมมันดูแบบกว้างๆจังนะครับเพราะว่า ไอเหรียญที่มันผ่านใช้งานเนี่ยมันพบเจอได้ง่ายกว่าเหรียญที่มันไม่ผ่านใช้งานนะครับเพราะว่าเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเนี่ย มันเป็นเหรียญสิบบาทที่แบบว่า คนออกมาใช้จริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนแบบเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งอย่างเงี้ยเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งเนี่ยทางกองกษาปณ์เนี่ยเขาก็เขาก็เก็บ เก็บไว้แยกไว้ตั้งหากนะครับไว้ให้นักสะสมมาซื้อที่กองกษาปณ์นะอันนั้นคือเหรียญที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ออกมาใช้จริงนะครับ ประมาณไม่ได้แจกให้ประชาชนใช้จริงเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะไม่เหมือนปีสี่หนึ่งนะครับถ้าปีสี่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะแจกให้ประชาชนใช้จริงๆนะครับยกเว้นเหรียญที่อยู่ในแผงเหรียญนะครับ เหรียญที่อยู่ในแผงเหรียญก็คือเหรียญที่ เป็นเหรียญรวมนะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบสตางค์อะไรเงี้ยหนึ่งบาทปีสี่หนึ่งทั้งหมดในแผงเดียวกันอันนี้คืออันนั้นคือเหรียญที่เหรียญอยู่ในแผงรวมนะอันนั้นคือจือก็คือจะเป็นเหรียญสภาพใหม่สภาพสวยนะครับสำหรับปีสี่หนึ่งอันนั้นคือสภาพ ยู เอ็น ซี แน่นอนที่อยู่ในแผงเหรียญอย่างนั้นมันจะหายากนะครับหายากกว่านะ นะครับอันนี้เคลียร์นะอันนี้เคลียร์นะเพราะว่าบางคนเนี่ยส่งรูปมาขายนะครับอย่างปีสี่หนึ่งเนี่ยบางคนก็อยากจะขายเหรียญละหลายๆร้อยนะครับอันนั้นก็ต้อง ต้องดูร้านแล้วกันนะครับดูร้านที่เขารับซื้อหรือว่าลอง ลอง search ข้อมูลดูอีกทีนะนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยราคามันก็ แล้วแต่คนซื้อคนขายพอใจแล้วกันอันนั้นนะนะครับผมไม่อยากไอ้นี่มากนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้ายังไงก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ